ยินดีต้อนรับคณะกรรมการตรวจประเมินผลงานตามโครงการประกวดหมู่บ้านพัฒนาอย่างยั่งยืน Sustainable Development Village ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่ บ้านนาเดื่อ หมู่ที่ ห้า ตำบลเซเป็ด อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี บ้านนาเดื่อแห่งนี้มีประวัติความเป็นมายาวนาน บรรพบุรุษได้ย้ายมาจากหนองบัวลำพู มาตั้งถิ่นฐานณที่ตั้งปัจจุบันจนถึงทุกวันนี้ ชื่อ นาเดื่อ มาจากที่ในอดีต มีต้นมะเดื่อขนาดใหญ่มากอยู่ทางทิศเหนือของวัด มีคุ้มหมู่บ้านจำนวนสี่คุ้ม คือ คุ้มเหนือพัฒนา คุ้มใต้พัฒนา คุ้มตะวันออกพัฒนา และคุ้มตะวันตกพัฒนา ปัจจุบัน บ้านนาเดื่อมี หนึ่งร้อยสิบแปด ครัวเรือน และประชากร สามร้อยเก้าสิบหก คน โดยนายธีรเดชบัวศรีเป็นผู้นำชุมชนคนปัจจุบัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านประกอบด้วย นายประกาศิษย์เหลากลม นายสว่างศรีสุวะ กรรมการหมู่บ้านประกอบด้วย นายสไลพันตา นายสุนทรใจใหญ่ นางจันดาพันน้อย นางเพ็ญศรีบัวศรี นายทองคำบัวศรี นายประสิทธิ์ศรีสุวะ นายยันยงวันธรรม นายสมจิตแววตา นายสมานสุภา และแพทย์ประจำตำบล นางกาญจนาหิมะคุณ ชุมชนของเราเป็นชาวไทยอีสาน ใช้ภาษาอีสาน และนับถือศาสนาพุทธ สภาพพื้นที่เป็นที่ราบสูง และที่ราบสองฝั่งห้วยคุลุ และห้วยสะพือ ซึ่งเป็นแหล่งน้ำสำคัญของหมู่บ้าน เรายังคงสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น และมีประเพณีที่นิยมเช่น งานประเพณีท้องถิ่นที่สำคัญ งานบุญประจำปี ข้อมูลการประเมิน หนึ่ง อยู่อาศัยโดยต้องมีความมั่นคงแข็งแรง ครัวเรือนมีส้วมที่ถูกลักษณะ บ้านนาเดื่อ หมู่ ห้า ตำบลเซเป็ด อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี มีจำนวนครัวเรือนทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบแปด ครัวเรือน มีประชากรทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบหก คน แยกเป็นชายจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คน หญิงจำนวน สองร้อยสิบเอ็ด คน ทุกครัวเรือนจัดสภาพที่อยู่อาศัยถูกสุขลักษณะ มีอาคารบ้านเรือนที่มีความมั่นคงแข็งแกร่ง ทุกครัวเรือนมีความเอาใจใส่ มันดูแลความสะอาดบ้านเรือนอย่างสม่ำเสมอ จัดเก็บข้าวของอย่างเป็นระเบียบ ตรวจสอบความปลอดภัยระบบไฟฟ้าและประปา รวมถึงการบำรุงรักษาโครงสร้างบ้าน สอง ความมั่นคงทางอาหาร โดยใช้ประโยชน์ของพื้นที่สร้างความมั่นคงด้านอาหาร ตามโครงการบ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง และทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน ชาวบ้านนาเดื่อ หมู่ ห้า ตำบลเซเป็ด มีการส่งเสริมให้ปลูกพืชผักสวนครัวในที่ของตนเองไม่ว่าหน้าบ้าน หลังบ้าน หัวไร่ปลายนา ครัวเรือนสามารถมีอาหารเพียงพอ ปลอดภัย และมีคุณค่าทางโภชนาการอย่างต่อเนื่อง โดยใช้ทรัพยากรและพื้นที่ในชุมชนให้เกิดประโยชน์สูงสุด อาทิเช่น โครงการบ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง ส่งเสริมให้ชาวบ้านทุกครัวเรือนปลูกพืชผักสวนครัว ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะช่วยให้ครอบครัวสามารถพึ่งพาตนเอง ลดค่าใช้จ่าย และสร้างความมั่นคงทางอาหาร และโครงการทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน มุ่งเน้นการปลูกไม้ผลหรือพืชให้ผลตามพื้นที่ส่วนรวม เช่น ริมคลอง ริมทาง หรือพื้นที่รกร้าง ช่วยสร้างความมั่นคงด้านอาหาร โดยทำให้ชุมชนมีผลไม้บริโภคตลอดฤดูกาล เพิ่มพื้นที่สีเขียวและความอุดมสมบูรณ์ของชุมชน ส่งเสริมการแบ่งปัน ลดความขาดแคลน สร้างความสัมพันธ์ที่ดีในชุมชน บ้านนาเดื่อมีการจัดตั้ง ตั้งฉางข้าวเพื่อช่วยเหลือประชาชนยามเกิดภัยพิบัติหรือขาดแคลน เป็นแหล่งสำรองอาหาร สร้างความมั่นคงด้านอาหารให้ชุมชน และส่งเสริมให้ชุมชนรู้จักพึ่งพาตนเอง และบริหารจัดการทรัพยากรอย่างยั่งยืน สาม ความสะอาด โดยบ้านเรือน หมู่บ้าน ชุมชน สะอาด มีการจัดทำถังขยะเปียก ลดโลกร้อน การคัดแยกขยะต้นทาง สาม อาร์ และมีการจัดการขยะหมู่บ้าน ชุมชน เช่น ตลาดนัดขยะ จุดทิ้งขยะอันตรายเป็นต้น บ้านเรือน หมู่บ้าน ชุมชน สะอาด มีการส่งเสริมให้ชาวบ้านทำขยะเปียกลดโลกร้อน เพื่อลดขยะไปฝังกลบได้มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดกลิ่นและปัญหาหนู แมลงวัน ช่วยลดก๊าซมีเทนจากหลุมฝังกลบ และได้ปุ๋ยสำหรับต้นไม้และสวนครัว รวมการคัดแยกขยะต้นทาง สาม อาร์ คือ Reduce ลดการใช้ ส่งเสริมให้ชาวบ้านคัดแยกขยะจากต้นทาง เช่น ไปจ่ายให้ใช้ตะกร้าแทนถุงพลาสติก ใช้สินค้าที่คงทน Reuse ใช้ซ้ำ นำบรรจุภัณฑ์กลับมาใช้ใหม่ เช่น ขวดแก้ว กระป๋อง ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก ซ่อมแซมอุปกรณ์ที่เสียแทนการทิ้ง Recycle นำกลับมาใช้ใหม่ แปรรูปขยะให้เกิดประโยชน์ใหม่ ลดการทิ้งขยะสู่สิ่งแวดล้อม แปรรูปขยะให้เกิดประโยชน์ใหม่ ลดการทิ้งขยะสู่สิ่งแวดล้อม สี่ ความสามัคคี โดยมีการรวมตัวกันเป็นคุ้มบ้าน หย่อมบ้าน ป๊อกบ้าน ในลักษณะโดยมีการรวมตัวกันเป็นคุ้มบ้าน หย่อมบ้าน ป๊อกบ้าน ในลักษณะดูแลช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกัน บ้านนาเดื่อส่วนใหญ่อยู่รวมกันเป็นกลุ่มก้อน จึงมีการตั้งคุ้มบ้าน แต่ละกลุ่มนำหน้าที่ดูแลสมาชิกในพื้นที่ของตน เพื่อช่วยให้การประสานงานและจัดกิจกรรมเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ มีการดูแลและช่วยเหลือกัน ช่วยกันดูแลความปลอดภัย เช่น เฝ้าระวังเหตุร้าย ไฟไหม้ น้ำท่วม เป็นต้น ช่วยงานบุญ งานประเพณี งานศพ งานแต่ง เกื้อกูลกันด้านแรงงาน วัสดุ หรือสิ่งของเมื่อครอบครัวใดเดือดร้อน พึ่งพาอาศัยกันอย่างต่อเนื่อง สนับสนุนกันทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และจิตใจ มีการประชุมหารือเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาของชุมชน ทำให้เกิดความผูกพันและความเข้มแข็งของชุมชนโดยรวม ห้า การร่วมมือ โดยมีการประชุมพบปะกันเป็นประจำในระดับคุ้มบ้าน หย่อมบ้าน ป๊อกบ้าน ในลักษณะ ร่วมพูดคุย ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับประโยชน์ บ้านนาเดื่อ เป็นชุมชนที่ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดี มีการประชุมและพบปะกันเป็นประจำในระดับคุ้มบ้าน หย่อมบ้าน หรือป๊อกบ้าน เพื่อร่วมกันประชุมหรือพูดคุยกันเป็นระยะ เพื่อแจ้งข่าวสาร วางแผนงาน และแก้ไขปัญหาร่วมกัน และมีการทำงานร่วมกันตามแนวคิด ร่วมพูดคุย ร่วมคิด ร่วมทำ และร่วมรับประโยชน์ ร่วมพูดคุยเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างเปิดใจ ร่วมคิด ระดมความคิดเพื่อตัดสินใจในเรื่องของชุมชน ร่วมทำโดยการลงมือปฏิบัติกิจกรรมหรือโครงการต่างๆ ด้วยกัน และร่วมรับประโยชน์ โดยทุกคนในชุมชนได้รับผลดีจากความร่วมมือ เช่น ความปลอดภัย ความสะอาด หรือรายได้จากกิจกรรมชุมชน ทำให้การพัฒนาชุมชนเกิดผลสำเร็จ และทุกคนได้รับประโยชน์ร่วมกัน หก การปฏิบัติตามหลักศาสนา ประเพณี วัฒนธรรม และการแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เช่น หมู่บ้าน ชุมชน มีการจัดกิจกรรมในระดับหมู่บ้าน ชุมชน เป็นประจำตามศรัทธา ความเชื่อ ประเพณี และวัฒนธรรมของคนในหมู่บ้าน เช่น การเข้าร่วมในวันสำคัญทางศาสนา มีการเทศน์มหาชาติ ร่วมก่อเจดีย์ทรายในเนื่องในวันสงกรานต์ มีการจัดเทศน์มหาชาติ หรือกิจกรรมทางศาสนาอื่น ๆ หมู่บ้าน ชุมชน มีการจัดกิจกรรมเพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เช่น การจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติในพื้นที่หมู่บ้าน ชุมชน เป็นต้น มีการส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาแก่เด็ก เยาวชน ผู้ด้อยโอกาส เข้าร่วมกิจกรรมสำคัญทางศาสนาอย่างสม่ำเสมอ ประพฤติตนตามหลักคำสอนของศาสนาที่ตนนับถือ การปฏิบัติตามหลักศาสนา ประเพณี วัฒนธรรมชุมชน มีการจัดกิจกรรมที่สะท้อนการยึดมั่นในหลักธรรมและวัฒนธรรม เช่น การเข้าร่วมวันสำคัญทางศาสนา เช่น เข้าพรรษา ออกพรรษา ก่อเจดีย์ทราย บุญมหาชาติ มีการจัดเทศน์มหาชาติ หรือกิจกรรมทางศาสนาอื่น ๆ เจ็ด การดูแล ป้องกัน สุขอนามัยของประชาชน การป้องกันโรคระบาดตามฤดูกาล บ้านนาเดื่อเป็นชุมชนที่มีการดูแลและป้องกันสุขอนามัยของประชาชน รวมถึงการป้องกันโรคระบาดตามฤดูกาล ได้แก่ การจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ การดูแลความสะอาด และการดำเนินมาตรการป้องกันโรคที่เกิดตามฤดูกาล เช่น ไข้เลือดออก ไข้หวัด หรือโรคทางเดินอาหาร โดยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาเดื่อ และอสม เพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพดี และลดการแพร่ระบาดของโรคในชุมชน มีการดำเนินกิจกรรมเพื่อส่งเสริมสุขอนามัยที่ดีของประชาชนในชุมชน และลดความเสี่ยงการเกิดโรคระบาดที่มักเกิดขึ้นตามฤดูกาล โดยให้ประชาชนมีความรู้ ความตระหนัก และมีมาตรการป้องกันอย่างเหมาะสม ลักษณะการดูแลและป้องกันสุขอนามัยของประชาชนได้แก่ การส่งเสริมให้ประชาชนรักษาความสะอาดร่างกาย บ้านเรือน และสิ่งแวดล้อม การให้ความรู้ด้านสุขอนามัย เช่น การล้างมือ การทิ้งขยะถูกวิธี การจัดการน้ำเสีย การรณรงค์การใช้ส้วมที่ถูกสุขลักษณะ และการตรวจสุขภาพประจำปี หรือการคัดกรองสุขภาพของคนในชุมชนเป็นประจำ
แปด ความมั่นคงปลอดภัย หมู่บ้านชุมชน มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน โดยมีการช่วยดูแลคนในครัวเรือน หมู่บ้านชุมชน ไม่ให้ติดยาเสพติด ลดความเสี่ยงด้านกายภาพ ไฟฟ้า ถนน ภัยพิบัติ อุบัติเหตุ และปลอดอาชญากรรม การที่ครัวเรือนและชุมชน ร่วมกันดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน โดยมีมาตรการป้องกันยาเสพติด ลดความเสี่ยงด้านกายภาพ ทั้งเรื่องไฟฟ้า อุบัติเหตุ และภัยพิบัติ รวมถึงการเฝ้าระวังอาชญากรรม ทำให้ชุมชนเป็นพื้นที่น่าอยู่ และปลอดภัยสำหรับทุกคน ร่วมมือกับผู้นำชุมชนและหน่วยงานท้องถิ่น เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด การเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติ เช่น น้ำท่วม ไฟไหม้ พายุ การปรับภูมิทัศน์ให้ปลอดภัย ติดตั้งกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี ในจุดเสี่ยง ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อพบเหตุผิดปกติ ส่งเสริมให้คนในชุมชนรู้จักกัน ดูแลกัน ลดโอกาสเกิดการโจรกรรมและความรุนแรง เก้า การมีน้ำสะอาดสำหรับการอุปโภคและบริโภคเพียงพอตลอดปี โดยมีภาชนะกักเก็บน้ำรูปแบบต่างๆในครัวเรือน เช่น โอ่ง ถังเก็บน้ำคอนกรีต ถังไฟเบอร์กลาส เป็นต้น มีการบำรุงรักษาฟื้นฟูแหล่งน้ำเดิม หรือจัดทำแหล่งกักเก็บน้ำใหม่ในระดับคุ้มบ้าน หย่อมบ้าน ป๊อกบ้าน และหรือหมู่ บ่อน้ำตื้น สระน้ำ หนองน้ำ คลอง เป็นต้น บ้านนาเดื่อ มีน้ำสะอาดสำหรับการอุปโภค บริโภค เพียงพอตลอดปี คือ ครัวเรือนมีภาชนะเก็บน้ำ เช่น โอ่ง ถังคอนกรีต หรือถังไฟเบอร์กลาส พร้อมทั้งมีการดูแลฟื้นฟูแหล่งน้ำเดิม เช่น บ่อน้ำตื้น สระน้ำ หนองน้ำ หรือคลอง ทำให้ชุมชนมีน้ำสะอาดใช้ได้อย่างต่อเนื่อง และยั่งยืนตลอดทั้งปี นอกจากนี้ คณะกรรมการหมู่บ้านได้มีการซ่อมบำรุงรักษา ตรวจสอบระบบน้ำภายในหมู่บ้านอย่างต่อเนื่อง สิบ การช่วยเหลือ สงเคราะห์ ให้การศึกษา กลุ่มเปราะบาง ผู้ด้อยโอกาสในชุมชน
บ้านนาเดื่อเป็นชุมชนที่มีการช่วยเหลือและสงเคราะห์กลุ่มเปราะบาง หรือผู้ด้อยโอกาสในชุมชน โดยการสนับสนุนให้ประชาชนได้รับโอกาสในการให้ความช่วยเหลือด้านเศรษฐกิจและสังคม ได้แก่ การแจกสิ่งของเครื่องใช้จำเป็น เช่น อาหาร ยารักษาโรค การให้การศึกษาและพัฒนาความรู้ จัดการศึกษาโดย โรงเรียนบ้านนาเดื่อ สถานศึกษาในพื้นที่ ได้แก่ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลเซเปต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอตระการพืชผล มีการจัดอบรม ฝึกทักษะอาชีพ หรือกิจกรรมเสริมทักษะสำหรับผู้ใหญ่ จากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน เช่น การฝึกทักษะอาชีพจากองค์การบริหารส่วนตำบลเซเปต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอตระการพืชผล มีการให้ความดูแลด้านสุขภาพและคุณภาพชีวิต เช่น การจัดกิจกรรมตรวจสุขภาพ การฉีดวัคซีน การตรวจลูกน้ำยุงลาย การให้คำปรึกษา การดูแลผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ด้อยโอกาส โดยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาเดื่อ เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรี และมีความเท่าเทียมกับคนอื่นในชุมชน ชุมชนให้ความเอาใจใส่ ดูแล และสนับสนุนกลุ่มคนที่มีความเปราะบาง หรือด้อยโอกาส เช่น เด็ก คนชรา ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส หรือผู้ที่ขาดแคลนทรัพยากร เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสม ได้รับโอกาสทางสังคมและการศึกษา บ้านนาเดื่อ จึงเป็นหมู่บ้านที่มุ่งมั่นในการพัฒนาตนเองอย่างยั่งยืน ด้วยพลังแห่งความสามัคคี ความร่วมมือ และการพึ่งพาตนเอง ทำให้บ้านนาเดื่อเป็นพื้นที่น่าอยู่ ปลอดภัย และมีคุณภาพชีวิตที่ดี บ้านนาเดื่อ หมู่บ้านแห่งความสุขและความเข้มแข็งตลอดไป ขอขอบพระคุณครับ